Container Showcase Review ตู้คอนเทนเนอร์ขนาด ยี่สิบ ฟุต แบบพ่นโฟมบุฉนวน พี ยู สำนักงาน บ้าน ออฟฟิศ สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้คอนเทนเนอร์ขนาด ยี่สิบ ฟุต ที่ทางเราดัดแปลง แล้วก็มีการพ่นโฟมบุฉนวน พี ยู นะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับนำไปใช้เป็นบ้านสำนักงานออฟฟิศ ตู้ใบนี้เตรียมจัดส่งที่บ้านนานครนายก รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้คอนเทนเนอร์ขนาด ยี่สิบ ฟุตครับ กว้าง สองจุดสี่สี่ เมตร ยาว หกจุดศูนย์หก เมตร สูง สองจุดหกศูนย์ เมตร ผนังและหลังคาของตู้เป็นเหล็กลอนของตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆ แล้วเรามาขัดสนิมแล้วก็พ่นสีรองพื้น และพ่นทับด้วยสีจริงของ ที โอ เอ Clifton อย่างโครงสร้างที่เห็นในภาพ ผนังและหลังคาภายนอกจะเป็นสีบรอนซ์เงินครับ ซึ่งสีตัวนี้เป็นสีที่ค่อนข้างทำยากมากเลยนะครับ ต้องบอกไปก่อนเป็นสีตะกั่วนะครับ เหมือนเงินเงินออกบรอนๆนะครับ อยู่ในที่มืดจะเป็นสีหนึ่ง ที่สว่างมากๆจะคลับคล้ายคลับคลาขึ้นเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ รายละเอียดของด้านหน้านะครับของตัวตู้ครับ ทางลูกค้าสั่งเป็นสเปคที่เป็นประตูบานเปิดอยู่ตรงกลาง แล้วก็หน้าต่างบานเลื่อนซ้ายขวานะครับ ประตูครับขนาดกว้าง ศูนย์จุดเก้าศูนย์ คูณ สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร มีลูกบิดของเยลให้ หูช้าง แล้วก็เรามี stop door การกระแทกประตูให้ ตัวประตูเนี่ยจะใช้เป็นลอนตู้คอนเทนเนอร์เดิมแล้วนำมาตัดแต่งนะครับ ใส่เฟรมแล้วก็อัดใส่บางใบต่างๆ ให้เรียบร้อย หน้าต่างครับเป็นบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนขนาด หนึ่งเมตรยี่สิบ คูณ หนึ่ง เมตร มีให้ สอง ชุดด้านหน้า สลับมุมซ้ายขวาได้นะครับ ตามความต้องการการใช้งาน ตัวตู้ยังเป็นตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆนะครับ แข็งแรงทนทาน ส่วนด้านซ้ายมือของตัวตู้เป็นด้านทึบ ซึ่งเป็นด้าน สองจุดสี่สี่ เมตร อันนี้ก็เป็นฝั่งเรียบเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไร ส่วนด้านหลังที่เป็นด้าน หกจุดศูนย์หก เมตร ที่เป็นฝั่งตรงข้ามประตู จะมีพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด แปด นิ้วให้ หนึ่ง ชุด ตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้านะครับ ตัวนี้พร้อมสายกราว แล้วก็แท่งกราวให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนด้าน สองจุดสี่สี่ เมตร ฝั่งด้านขวามือของตัวตู้ จะเป็นประตูตู้คอนเทนเนอร์เดิมๆ ซึ่งสามารถเปิดเข้าออกได้ตามปกติครับ นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้ ยี่สิบ ฟุตใบนี้ครับ มาชมรายละเอียดภายในของตัวตู้ที่มีการบุฉนวนพ่นโฟมก่อนครับ ถ้าท่านผู้ชมได้เห็นในคลิปที่ผ่านมา ตัวตู้ครับจะมีการพ่นโฟมบุฉนวนเป็นโฟมเหลืองนะครับ พี ยู โฟมหนา สอง นิ้ว แล้วก็ถักโครงสร้างเหล็กภายใน แล้วก็ปิดทับด้วยสมาร์ทบอร์ดอย่างที่เห็นเป็นสีขาวๆเนี่ยครับ ก็คือทั้งผนังและหลังคาของตัวตู้ ก็จะมีโฟมอยู่แล้วนะครับ เป็นโฟมแบบฉีดอัดเข้าไปในผิวเหล็ก แล้วเราก็ถักโครงสร้างแล้วก็สมาร์ทบอร์ดยึด แล้วก็ทาสีเคลือบเงาของ ที โอ เอ Four Season ประตูทางเข้าก่อนครับ ด้านประตูทางเข้าที่เดินเข้ามา จะเจอกับสวิตช์ปิดเปิด ซึ่งจะควบคุมหลอดไฟ แอล อี ดี ของ Philips สอง หลอด และพัดลมดูดอากาศฮาตาริครับ อันนี้เทปเปิดปิดให้ดูนะฮะ หน้าต่างครับอย่างที่ผมแจ้งไปเป็นบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวดให้ก็มีให้สองชุดครับ สวิตช์ปิดเปิดครับ ทางเข้าเป็นของฮาโก้เสร็จจะมีปลั๊กคู่กาวเป็นของฮาโก้มีให้ด้านหลังให้สองชุดครับ ก็เท่ากับสี่เต้ารับครับ พัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาดแปดนิ้วแบบมีฝาครอบให้หนึ่งชุด มาดูที่พื้นก่อนครับพื้นเป็นพื้นไม้เดิมของตู้แล้วก็ปรับพื้นอีกครั้งด้วยสมาร์ทบอร์ดแล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้พร้อมคิ้วบัวให้รอบตู้หมดแล้วครับ นี่คือกระเบื้องยางลายไม้นะฮะนี่เป็นคิ้วบัว แล้วก็อย่างที่ผมแจ้งไปตัว ประตูตู้คอนเทนเนอร์เดิมตรงนี้สามารถเปิดได้เวลาเราจะโหลดสินค้าหรือยกตู้เย็น ใบใหญ่เข้าก็สามารถเปิดประตูตรงนี้ได้ครับ ตู้ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปคุณสมบัติของเขาคือมีฉนวนกันความร้อนโพลียูริเทนโฟมแบบพ่นอัดเข้าไปในผิวเหล็กเพื่อ ให้ตัวตู้นี่เย็นมากขึ้นเวลาติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับอันนี้ลูกค้าไปติดตั้งเครื่องปรับอากาศเอง เขาสามารถกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟและเก็บความเย็นได้เป็นอย่างดีที่สุดดีที่สุดในบรรดาของ พี ยู Foam สเปคต่างๆนะครับมีการปรับเปลี่ยนได้เพราะอันนี้เป็นลูกค้าเป็นคนกำหนดมาให้เรานะครับว่าตู้ควบคุมนะครับซึ่งอยู่ตรงนี้แต่ power plug เนี่ยไปอยู่ด้านหลังก็จะเดินไฟอ้อมมาเข้าตู้ควบคุมของเลเซอร์ซึ่งควบคุม ทุกอย่างเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าในนี้ นี่คือภายในของตัวตู้ใบนี้ทั้งหมดครับสรุปครับตัวตู้ครับมีฉนวนกันความร้อนผนังและบนเพดานให้เรียบร้อยแล้วระบบไฟฟ้ามีให้ครบพัดลมดูดอากาศสวิตช์ปลั๊กคู่กาวหน้าต่างบานเลื่อนสลับ นะครับปูพื้นให้เรียบร้อยแล้วครับ อย่างที่ผมแจ้งไปครับตำแหน่งประตูหน้าต่างสามารถสลับได้ตามความต้องการการใช้งานตู้คอนเทนเนอร์ใช้ทนทนยาวๆ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีไปได้เลยนะครับ ตู้ใบนี้ครับอย่างที่ผมแจ้งไปเตรียมจะส่งที่บ้านนานครนายกหากท่านลูกค้าท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท Assign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเอาลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับตัวตู้ครับสีภายในภายนอกเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับเป็นของ ที โอ เอ หกสิบสี่ เฉดสีเลยนะครับ ก็ขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ